สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าดาวพุธย้ายรอบนี้จะส่งผลดี จะนำประโยชน์ด้านใดมาให้กับท่านนะคะจะส่งผลดีกับท่านด้านใดนำประโยชน์ด้านใดมาให้ คาดหวังสิ่งใดรอคอยสิ่งใดอยู่จะสมหวังหรือไม่เพราะว่าดาวพุธย้ายรอบนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดโชคลาภข่าวดีมาจากไหนมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังมากๆหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะดาวพุธจะย้ายในวันที่ 23 มิถุนายนนะคะไปจนถึงวันที่ 19 กรกฎาคมปี 2568 นะคะชาวลัคนาและชาวราศีมีนหลังจากที่ดาวพุธย้ายนะคะวาจาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะอยากจะทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องการติดต่อสื่อสารทั้งเรื่องการพูดคุยการยื่นเอกสารการทำธุรกรรม เรื่องเอกสารนะคะคือพูดได้ง่ายเรื่องราวเหล่านี้จะนำข่าวดีมาให้เป็นช่วงที่ท่านพูดอะไรออกไปคนเขาก็เชื่อนะ แม้แต่เขียนอะไรคนเขาก็ชอบคนเขาก็เชื่อในสิ่งที่ท่านเขียนนะคะพูดคุยอ่านเขียนเป็นช่วงที่ท่านโดดเด่นมากๆท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดลุยให้เต็มที่นะคะในช่วงระยะเวลานี้มันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนอกจากการคำพูดคำจาโดดเด่นแล้วนะคะชาวลัคนาและชาวราศีมีนท่านยังเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะมีพลังงาน ภายในตัวของท่าน ดึงดูดคนให้เข้ามาหาใครเห็นเขาก็รู้สึกดีใครเห็นเขาก็ คือพูดได้ง่าย นะคะคนจะเป็นมิตรกับท่านมากขึ้นเป็นมิตรนะ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะคนจะเป็นมิตรกับท่านมากขึ้นคนจะรู้สึกสงสารคนจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดแม้แต่ท่านขอความร่วมมือหรือแม้แต่ ขอความร่วมมือเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามบุคคลที่ท่านเข้าไปพูดคุยด้วยเขาก็พร้อมที่จะคอยช่วยเหลือนะคะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆนะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะจะได้ไปสถานที่ที่ทำให้ท่านนั้น มีความสุขจะได้ไปสถานที่ที่ ใหม่ๆนะคะเป็นสถานที่ที่ท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อน ได้ศึกษาเรียนรู้ได้หาความรู้เพิ่ม ท่านใดที่ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะศึกษาเรียนรู้อะไรก็ตาม ท่านจะได้ทำในช่วงระยะเวลานี้ถามว่าคิดเยอะไหมคิดมากไหมนะคะมันก็มีอยู่บ้างเพราะว่าชาวราศีธนูนะคะเรื่องของท่านไม่ค่อยมีปัญหานะแต่สิ่งที่ท่านคิดจะเกิดจากคนรอบข้างมากกว่านะคะแต่ข้อดีก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้สิ่งใดก็ตามที่เคยทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์ใจมีเรื่องให้ท่านนะคะต้อง ใช้คำว่า กินไม่ได้นอนไม่หลับกับเรื่องนั้นนะคะในช่วงที่ผ่านมานะช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าได้ปลดล็อกเรื่องราวเหล่านั้นนะคะจะดีขึ้นไม่ต้องแบกรับภาระคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่ทำใจได้มากขึ้นไม่ยึดติดละ ปล่อยไปหรือบางท่านก็ไม่คิดละเรื่องนี้คิดไปก็ไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเดินหน้าดีกว่านะคะทำอย่างอื่นดีกว่าในเมื่อเรื่องที่เรากำลังพยายามอยู่ ไม่ดีขึ้นเลยหยุดหันไปทำอย่างอื่นที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่า ไม่ต้องมานั่งจมปลักไม่ต้องมาเหนื่อยกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าท่านนะคะความคิดตกผลึกนะ เดินทางสายกลางมากขึ้นปล่อยวางมากขึ้นนะคะไม่กดดันตัวเองใช้ชีวิตแบบสบายๆเลยละในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านเป็นคนที่มีความคิด คือพูดง่ายๆความคิดของท่านช่วงนี้นะคะมักจะนำผลประโยชน์มาให้ท่านนะท่านจะค้นพบไอเดียใหม่ๆในการทำงานเพิ่มขึ้นนะคะได้รับพลังบวกจากบางสิ่งบางอย่างมันจะมีพลังงานบางอย่างมากระตุ้นให้ท่านกล้าที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆกล้าที่จะสัมผัสกับอะไรใหม่ๆนะคะกล้าไปใน สถานที่ที่ท่านนั้นมีความรู้สึกว่า คงไม่ได้ไปหรอก ไปแล้วคงไม่เหมาะกับเราหรอกท่านจะกล้าเปิดตัวมากขึ้นนะจะมีการพบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะได้รู้จักกับคนเพิ่มขึ้นด้วยในช่วงที่ดาวพุธย้ายรอบนี้นะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดทำงานเกี่ยวกับการเดินทางค่อนข้างที่จะดีนะคะถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยตามปกตินะคะชาวลัคนาและชาวราศีมีนแต่อยากจะแนะนำว่าอยากจะทำอะไรทำได้เลยค่ะโดยเฉพาะถ้าท่านมีความตั้งใจเอาไว้นะคะอยากจะเริ่มต้นอยากจะลงมือทำงานนู้นงานนี้ในช่วงที่ดาวพุธย้ายพอดีทำได้เลยนะคะดาวพุธย้ายรอบนี้จะมีคำว่าได้และข่าวดีแน่นอนมีคำว่าโชคลาภเกิดขึ้นกับชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นไปไหนคนก็รักแม้แต่สายอินฟูต่างๆคนก็จะเข้ามาดูคลิปของท่านเพิ่มขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ถ้าทำงานประจำสมมุตินะคะ ท่านก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ได้รับผิดชอบงานใหม่ๆ ได้ทำงานหรือว่าโปรเจกต์ที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ท่านทำงานอยู่นั่นเองนะคะ โดดเด่นนะ มีโชคลาภด้านการเงินด้วย มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ถ้าท่านคาดหวังและรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตามจะสำเร็จนะคะ รอคอยข่าวใดจะได้รับข่าวที่ท่านกำลังรอคอยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวแม้แต่เรื่องของการเงิน หากที่ผ่านมาการเงินของชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะ ท่านมีความรู้สึกว่าทำไมค่าใช้จ่ายของท่านเยอะจัง ช่วงนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายบางอย่างจะลดลง เนื่องจากว่า 1 ท่านมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย เงินบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มานะคะ บางท่านใช้คำว่าถ้าพื้นฐานดวงดีๆ มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ หรือถ้าท่านคาดหวังเงินจากส่วนใด แล้วท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำ ไม่ลดละความพยายามไม่กลัวกับอุปสรรคและปัญหา เรียกได้ว่าต่อสู้เต็มที่กับ สิ่งที่คอยขัดขวาง สิ่งที่เป็นปัญหานะคะ ท่านจะได้เงินนั้นมานะ ในช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น เป็นผู้ที่ ไม่กลัว สิ่งใดนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก กล้าทำ กล้าสู้ กล้าลงมือทำ นะคะ เรื่องราวบางอย่างจะได้รับการแก้ไข แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าท่านมีปัญหาใหญ่ๆ ที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้ละปัญหาเหล่านั้นจะจบลง หรือไม่ก็ถ้าไม่มีข้อยุตินะคะ ก็ปัญหาเหล่านั้น จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ไม่ต้องเหนื่อยกับเรื่องราวเหล่านั้นมาก ไม่ต้องแบกแบบให้หนักเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ ปัญหาบางอย่างจะเบาบาง จะเบาขึ้นนะคะ หรือจบลงแน่นอน มีคำว่าสิ้นสุด มีคำว่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น แต่เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ มีโชคลาภจากการเดินทาง ได้ในสิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ คาดหวังสิ่งใดจะได้มา ถ้าท่านนะคะกำลังทำสิ่งใดอยู่ก็ตาม และคาดหวังว่าสิ่งนี้เมื่อสำเร็จแล้ว ท่านจะต้องได้งานได้เงิน ท่านจะได้มานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ มันจะมีคำว่าโชคดีเกิดขึ้นนะคะ ประกวดแข่งขันทำอะไรกับใครท่านก็จะชนะ แนะนำว่าอยากจะทำอะไรให้รีบลงมือทำนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านก็ทำงานที่หลากหลาย แตกต่างในอาชีพนั่นเองนะคะ แต่ว่ามีเป้าหมายที่ไม่เหมือนและมีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันด้วย ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้อยากทำอะไรทำเลยนะคะ ลูกน้องบริวารหรือว่าบุตร จะนำข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้ หรือว่าปัญหาบางอย่างที่เกี่ยวกับบุตรลูกน้องบริวารจะได้รับการแก้ไขคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น มีความสุขเลยทีเดียวละของการที่ดาวพุธย้ายรอบนี้นะคะ อย่ารอช้านะ อยากทำอะไรให้ทำได้รับมอบหมายให้ทำอะไรก็ตามทำให้เต็มที่ เพราะว่าสิ่งนี้ล่ะค่ะจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง มีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ท่านจะมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ จะมอบหมายสิ่งดีๆ ให้งานดีๆ ให้ท่านได้รับผิดชอบนะคะ ตั้งใจทำให้เต็มที่นะ ทุกเรื่องทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ท่านจะทำสำเร็จ ให้อาศัยจังหวะดวงดีนะคะ ลุยและเดินไปข้างหน้า เปิดตัวสินค้าได้นะคะ กล้าที่จะเสนอนำเสนอ กล้าที่จะลงมือทำลุย อย่ากลัวไม่ต้อง คือพูดง่ายๆให้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วลงมือทำลุยให้เต็มที่แล้วท่านจะประสบความสำเร็จ สรุปดาวพุธย้ายรอบนี้ 23 มิถุนายนถึง 19 กรกฎาคม ท่านจะต้องมีคำว่าโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้น และเกิดจากตัวท่านต่อมานะคะ เกิดจากคนรอบข้างและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย อะไรก็ตามที่คาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยไปไหนมาไหนก็มันเหมือนกับว่าเจอคนดีนะคะ ไปง่ายกับคล่องนั่นเองนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ